สวัสดีจ้ากระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มาตามคำเรียกร้องเลยจ้ามื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่ตีนวัวใส่บักหอยจ้า ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะเอาตีนวัวที่ต้มจนเปื่อยเรียบร้อยแล้ว มาเลาะๆเอาแต่ตรงที่เป็นส่วนเป็นเนื้อเป็นเอ็นของมันเนาะ อันนี้เป็นคอลลาเจนชั้นดีเลยเด้อจ้า กินเข้าไปนี่หน้าตาผิวพรรณเต่งตึง ข้อเข่าก็จะดีจ้า พิเศษสำหรับมื้อนี้กระถินน้อยได้บักหอยจูบมานำ ก็เอามาสับก้นก่อนเนาะ อันนี้แช่ไว้แล้วหนึ่งคืนเด้อจ้า มันจั่งสิบ่แหย หลังจากสับก้นแล้วก็ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งจ้า อันนี้เป็นน้ำใบยะนางจ้ะ มื้อนี้กระถินน้อยก็สิยองยองเอาเนาะ ได้น้ำที่เข้มข้นเป็นอย่างเหนียวตุ้ยๆเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตำเครื่องแกงของเราเลยจ้า บักพริกสด ตะไคร้ซอย ตำให้ละเอียดเข้ากัน ความเผ็ดตามมักของแต่ละคนเลยเด้อจ้า แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปตำสุดท้าย ตำพอบุบๆก็พอจ้า ขออนุญาตดังไฟจักคราวหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้แกงแบบโบราณโบราณ ไฟก็ใช้เตาถ่าน อันนี้เป็นผักขี้เหล็กเด้อจ้า กระถินน้อยก็ขออภัยหลายๆ มื้อนี้บ่ได้ต้มผักขี้เหล็กให้เบิ่ง อันนี้ซื้อเพิ่นมาเนาะ แต่ว่าปกติแล้วต้มผักขี้เหล็กก็สิต้มประมาณสองสามน้ำจ้ะ แล้วก็มานอกน้ำเย็นเนาะ มันก็สิได้รสชาติที่พอดีมีขมนิดๆ ใส่ผักขี้เหล็ก ใส่บักหอยจูบ ใส่ตีนงัวลงไปเลยจ้า เป็นตาโพดเครื่องแท้เนาะมื้อนี้ ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ แล้วก็น้ำใบยะนางใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้า อันนี้บ่ต้องย้านคาวเด้อจ้า เพราะว่า อ่า วัตถุดิบที่อยู่ในนี้สิบ่ได้มีแบบความคาวความอิหยังตีนงัวสิ กะกระถินน้อยก็ต้มกับตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คนให้เข้ากันจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ก่อนที่สินำไปตั้งไฟ โอเค ตั้งไปบนไฟเลย ใส่ไฟกลางค่อนแรงจ้ะ มื้อนี้เป็นหิวหิวเร่งแก๊สจักหน่อย ต้มให้มันเดือดเข้ากัน ถ้ามันเดือดแล้วจั่งซี้ก็แสดงว่าบักหอยสุกแล้วจ้ะ คันฝาบักหอยเปิดนี่คือสุกเนาะ แต่ปกติบักหอยมันบ่ได้สุกยาก ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงรสด้วยเกลือ ใส่ผงชูรสจักหน่อย ผู้ใดบ่กินผงชูรสก็บ่ใส่เด้อจ้า แล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่บักแข้ง กระถินน้อยเป็นคนที่มักกินแกงผักขี้เหล็กแล้วใส่บักแข้งหลายๆจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อ ขาดบ่ได้คือหอมแดงเนาะ หัวหอมแดงซอยเป็นตอนๆจ้ะ แล้วก็มีต้นหอม มีผักชีลาว มีผักขา หรือว่าผักชะอมนะคะ อ่ะ เราก็แกงผักตรงนี้ให้มันสุกก่อน หลังจากผักที่ใส่ไปส่วนแรกสุกแล้ว เราก็ใส่ผักที่เพิ่มความหอมก็สิมีผักอีตู่ ขาดบ่ได้สำหรับกระถินน้อยคือผักสะแงะจ้า ก็สิเพิ่มความหอมความแซ่บ แค่นี้เลยจ้า ง่ายๆสำหรับการเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กเนาะ อ่ะ เราก็ชิมรสชาติเบิ่งก่อน มักรสชาติแบบใดก็ปรุงก็แต่งเอาจ้า บ่มีสูตรที่ตายโตเด้อ อันนี้กระถินน้อยก็นำเสนอสูตรที่กระถินน้อยมักกินเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาอาจจะบ่ดีปานใด แต่ว่ารสชาตินี่เร้าใจแน่นอนจ้า มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระถินน้อยแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย